GIFTED PERSON พวกเรา Gifted Person เบอร์1สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุจิตาวันดี ชื่อเล่นชื่อปอ ผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์1ค่ะ ชื่อพลอยค่ะ ตำแหน่งรองประธานฝ่ายวิชาการค่ะ
ชื่อจันเจ้าครับ ตำแหน่งรองประธานฝ่ายทั่วไปครับ
ชื่อแชมป์ครับ ตำแหน่งรองประธานฝ่ายนันทนาการครับ
ชื่อเตอร์ครับ รองประธานฝ่ายกรรมการนักเรียนครับ ชื่อวินครับ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายปกครองครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ ฝ่ายตำแหน่งฝ่ายกรรมการปกครองค่ะ ชื่อนัทค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายปกครองค่ะ ชื่อกิ่งค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายวิชาการค่ะ ชื่อแทมค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายวิชาการค่ะ ชื่อเอมค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายวิชาการค่ะ ชื่อวิวค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายวิชาการค่ะ
ชื่อบอสครับ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายนันทนาการครับ
ชื่อเหม่งค่ะ กรรมการฝ่ายนันทนาการค่ะ ชื่อแป้งค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายนันทนาการค่ะ ชื่อหมินค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายนันทนาการค่ะ ชื่อต้นข้าวค่ะ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายทั่วไปค่ะ ชื่อบีม ตำแหน่งกรรมการฝ่ายทั่วไปค่ะ
ชื่อก้องครับ ตำแหน่งกรรมการฝ่ายทั่วไปครับ
นโยบายของพรรคเรามีอยู่ว่า พี่น้องสายรหัส สนับสนุนเสียงตามสาย ขยายกล่องความคิดเห็น เข็นขยะแลกแต้มแถมบางลี่มาร์เก็ต 1. พี่น้องสายรหัส พี่น้องสายรหัสจะดูแลทั้งในด้านวิชาการ ด้านกิจกรรม มีการสรุปองค์ความรู้ให้น้องก่อนสอบ 2. สนับสนุนเสียงตามสาย พี่ๆน้องๆทุกคนจะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น และได้ฟังเพลงเพราะๆในทุกเช้า 3. ขยายกล่องความคิดเห็น กิจกรรมนี้สภาจะทำร่วมกับ YC โดยจะทำกล่องรับความคิดเห็น และในทุกๆสัปดาห์เราจะเปิดกล่องรับความคิดเห็น เพื่อให้เรารวบรวมความคิดเห็นและปัญหาค่ะ 4. เข็นขยะแลกแต้ม ในทุกๆวันศุกร์เราจะให้พี่ๆและน้องๆทุกคนนำขวดที่สะสมไว้ตั้งแต่วันจันทร์มาแลกแต้มกับเรา แล้วในการสอบกลางภาคหรือปลายภาคในทุกๆครั้ง เราจะประกาศห้องที่มีแต้มมากที่สุดและมีของรางวัลมอบให้ค่ะ และ 5. บางลี่มาร์เก็ต เราจะทำตลาดนัดขนาดย่อมเพื่อให้พี่ๆน้องๆได้นำของมาขายกันค่ะ โดยเราจะมีข้อตกลงดังนี้ 1. เราจะทำกันเดือนละครั้ง 2. ของที่นำมาขายต้องไม่ใช่ของกิน เป็นของ gift shop หรือเครื่องเขียนได้ 3 เป็นตลาดนัดปูพื้นไม่มีตั้งโต๊ะ และ 4 ราคาของต้องไม่เกิน 100 บาทค่ะ สุดท้ายนี้พรรค Gifted Person ขอขอบคุณค่ะ